สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เอิญอีกแล้วนะคะ ในช่อง My Sakura Family นะคะ วันนี้ก็จะมาแจก ไอ ดี นะคะ ก็จริงๆเคยลงคลิปเกี่ยวกับการแจก ไอ ดี ไปแล้วนะ แต่ว่า ลบไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยจะมาแจกใหม่อีกรอบนึงนะคะ ไอ ดี ที่พี่จะมาแจกวันนี้ก็จะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูใน อ่ารอบๆบ้านกันก่อนนะคะ บ้านหลังนี้พี่ก็ ดูแล้วมันสวยดี พี่ก็เลยอยากเอามาแจกนะคะ เพราะว่า มันคล้ายๆสไตล์มินิมอลดีนะคะ ก็คือ บ้านก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ โอเค รอบๆบ้านก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่า เข้ามาอ่าห้องแรกก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆห้องนั่งเล่นนะคะหรือประมาณห้องรับแขกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะทุกคน ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบใช้สอยอะไรแบบนี้ อ่ะ มีตู้เย็นด้วยนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมันก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน อ่ะ ก็จะมีอ่ะจากุชี่นะคะ มีกระจก มี ตู้ซักผ้านะคะ มีฝักบัวอะไรอย่างนี้นะ ทุกคนก็ดูสไตล์แบบว่า หรูนะทุกคน มันดูหรูแล้วก็สะดวกดีนะ อ่ะ เราเข้าไปชั้นบนกันก่อนนะคะ อ่า ทุกคน นี่นะคะ คือพี่ชอบมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก แล้วก็มีโคมไฟด้วยนะคะ อยู่ตรงกลางห้อง แล้วก็จะมีเตียงนอนนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าแขวนด้วยนะคะทุกคน สำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่พี่ชอบเลยนะ ก็ โอเค ประมาณนี้เลย ก็สำหรับใครที่อยากจะได้บ้าน อ่า ไอ ดี บ้านนี้นะคะ พี่ก็จะทิ้งไว้ เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ มาที่บ้านหลังที่สองนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีจักรยานหน้าบ้านด้วยนะคะ อ่ะ เข้ามาห้องแรกก็จะเป็นเหมือนห้องดูทีวีนะคะ ห้องนั่งเล่นอะไรแบบนี้นะคะทุกคน มีตู้เย็นด้วยนะ แล้วก็ ข้างๆห้องก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคน จะมีอ่าจากุชี่นะคะ มีกระจกนะคะ ประมาณนี้ อ่า อันนี้มันดูแบบ หรูนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ก็เป็นโซนแบบโซนหนึ่งที่ชอบเลยนะสำหรับบ้านนี้ เพราะว่า มันดูสวยดีนะคะทุกคน อ่ะ มาที่ข้างบนบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมี อ่า นี่ทุกคน ก็เป็นโซนนั่งแบบว่าดูวิวข้างนอกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคอมเอาไว้สำหรับทำงานแล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ย คือแบบเก๋มากเลยนะคะคนทำ คิดได้ไงเอาเอาอาหารมาทำเป็นคีย์บอร์ดนะคะ อ่ะก็จะมีเตียงนอนนะคะเสร็จสรรพนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้รูปแมว มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ พี่จะทิ้ง ไอ ดี ไว้เลยนะ ไปดูกันมาที่บ้านหลังที่สามก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งนะคะ ที่พี่ชอบเลยนะ เข้ามาโซนแรกก็ ประมาณนี้นะคะทุกคน โซนแรกก็จะเป็นห้องรับแขกอะไรแบบนี้นะ อ่า ก็จะมีแจกันอยู่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีโคมไฟ โซนนี้ก็จะเหมือนเป็นคล้ายๆโซนรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มีห้องครัวไปในตัวด้วยนะ ประมาณนี้ อ่ะ มาที่โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบชอบที่สุดเลยนะ พี่เอิญชอบที่สุดเลยก็เหมือนคล้ายๆเป็นห้องทำงานนะคะทุกคน มันจะมีโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนเลยนะ อันนี้คือชอบมากเลยนะ มีเตียงนอนนะคะ แล้วก็รอบๆห้องก็ดูแบบน่ารักดีนะทุกคนชอบมากนะ มีกระจกด้วยใช่ไหม มันดูแบบมินิมอลมากเลยนะทุกคน คือถ้าใครชอบแบบแนวมินิมอลน่าจะชอบบ้านหลังนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะ อ่า โซนห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ นี่มีกระจกนะคะ มีโถส้วมนะ อ่ะ ถ้าใครชอบนะคะ พี่ก็จะทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้เลยนะมาที่บ้านหลังสุดท้ายนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งที่ชอบนะคะ เพราะว่าบรรยากาศรอบๆบ้านมันมันสวยนะทุกคน ก็จะมีเก้าอี้นะคะ มีโต๊ะนอกบ้านนะ แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นสวนปลูกผักอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะ เอ้ย เก้าอี้สิทุกคน เอาไว้สำหรับนั่งเล่นชมวิวนะคะ แล้วก็มีดอกซากุระโปรยตลอดเวลาเนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าคล้ายๆแบบว่าเหมือนสระน้ำเล็กๆนะคะ อ่า เนี่ยชอบมากเลยนะตรงเนี้ย ทุกคน อ่ะแล้วก็มีเก้าอี้นะสำหรับนั่ง เข้าไปดูตัวบ้านดีกว่า จะบอกว่าบ้านนะคะ ค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะทุกคน แต่ว่าสวยมากจริงๆนะบ้านหลังเนี้ย มันถึงมันจะเล็กแต่แบบ มันก็ดูแบบเรียบง่าย ดูน่ารักนะคะแล้วตรงเตียงนอนก็จะมีกีตาร์ด้วยนะ อ่ะแล้วก็จะมีโซนแบบโซฟานะคะ นั่งเล่นอะไรแบบนี้นะ มีห้องน้ำ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่เล็กกระทัดรัดดีนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพี่เอิญก็มาแจกให้แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอิญทำคลิปต่อไปนะ ก็สำหรับ ไอ ดี สุดท้ายพี่จะทิ้งลิงก์ไว้อาจหลังจบคลิปนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ